นี่แหละจ้า
อยากเห็นหน้าเบียร์เหรออยากเห็นหน้าเมียเหรอ
อาหาร อาหารเนาะอาหารในสาวโรงงานเนาะทุกคนเนาะกับข้าวกับข้าวกระป๋องเพิ่นละเพิ่นละ
กับกกระป๋อง
กับข้าวกระป๋อง
เพิ่นละเอาเส้นหมี่นำพร้อมมีเส้นหมี่นำ
ที่เบอร์เบอร์เราหมดเนี่ย
ก็ เบิดอยู่ดอกบ่เบิดก็
ช่วยกันเถอะ เอาไปใส่ถุงงอกน้ำติ ไม่กระเทียมเจียว
เพิ่นละเพิ่นละ
อืมไหนเต็มเจียว
ข้าวผัดเนาะจ้า
ใส่ในเส้นไงหมูคลุก
อันนี้ก็อีหยังกะ
อ๋อใส่มาแล้วอ่ะนึกว่าเอามาต่างหาก
มาแชร์ๆกันกินเนาะทุกคนเนาะ
ป้าหนูก็นึกว่าถั่วงอก
พุ่นละมีฮอตสะเดาพร้อมเด้อจ้า
ป้านึกว่าใส่มาต่างหาก
พุ่นน่ะ ให้เบิ่งบรรดาสาวๆพุ่นละ
ไม่กินของแพงก็หน่อยนะ ไข่เจียวหอยนางรม
เอามา อืม
บ่เห็นหอยนางรมเลย
ผู้ใด
อยู่นั้นแหละแต่ว่ามัน
มามาตำบักหุ่งจ้า เนาะ แซ่บๆเด้อพี่น้อง
อืม แล้วตัววัดได้หรอเออแต่ไม่รู้ทำไมกันเส้นเป็นอะไรจ๊ะ คุณพี่ ไม่หลายเลย ไอ้เนี่ย
สาวโรงงานเนาะตำบักหุ่งเนาะทุกคน
มันกำลังจิอ้าปากอยู่ กับต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอาไหม
ข้าวก็มีอยู่นะ
อาหาร
โทรศัพท์คืองามใช่ปะ
นั่นบ่
ตัดมาหน้าเลยถ่ายแล้วเราสวยเลย
ขาว
กล้องนี่นี่นะ กล้องเขาสวยแอปเขาสวยนะคะทุกคน มามาสาวโรงงานนะคะ ไม่ต้องไปเกาหลียากเลยเด้อทุกคน
ผัดพริกแกง
เหรอ
หนูหากินกับถั่ว
อ๋อ
กินไหม
อืม อันนี้ไข่โป๊ไข่
ตำบักหุ่งจ้าสิ
อืม
แกงเกาแกงเกา
โอ้น่ากินแล้ว
แกงเกาด้วยจ้าแกงเกา ตำบักหุ่ง
โอ้หอมเจียวมากเลย
กรรมกร ทานข้าวเหนียวไอ้ยังก็ทานกำปั้นดิ
อืม
ยังไงก็ อ๋อมันเขาเสียงเขาเปล่าวะ
ลงไป เอาตัวเรียก
ไอ้ต่อมมันจะบอกก่อน
นี่นะ
หนูก็นึกว่าเรียกเล็กนั้นหนูก็เลยไม่สนใจ
มาจ้ามาจ้าตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
อ๋อมนาย
มันไม่อยู่ทางนี้
แรงงาน แรงงานข้าวเหนียวด้วยจ้า
เล็กไปอยู่ข้างไหน
ไข่เจียวหอยนางรมนี่
คนสวยทักทายกล่องเนี่ยหมดแล้วให้หูโตว่าสวยทักทายกล่อง
ของผม
น้ำ
อะไร
นะ
พริกอันนี้น้ำพริกปลากระป๋องแก
เลย
คุณข้าเจ้ากำลังอันแบ่งอาหารกันอยู่เลยทุกคน
นะใครจะเอาข้าว
เล็กเองอยู่ทางไหน
ฮะ
อุ้ย
ยุ่งได้เล็กก็ยุ่งเหรอ
กินข้าวกัน
เอาขยับมา
เขา
พี่เล็กอยู่ทางนี้ไหมหนูคุยโทรศัพท์อยู่
เขากินข้าวอยู่นะคะทุกคน อืม
เดี๋ยวเราก็เลยสวยฝ่าเลย
อืมก็ตัวเส้นเส้น
ค่ะยกให้แก
เผ็ดเถอะวะ
ไม่สวยก็
แรงงานข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะกินกับตำบักหุ่งกินยังกันแล้ว มีทั้งแรงงานข้าวเหนียวแรงงานข้าวเจ้านั่นแหละว่าซ่าน
กินยังก็เลิกยังก็แท้ อืม เนี่ย
มามาทุกคนมามาทุกคนตำบักฮง
หากินถั่วไหม จะใส่ทำไมเยอะ
มันไม่กินหมู
หมู อย่างหวังก็ผัดแต่ถั่ว
เหรออิสลามบอก
หมูหรือไก่วะ
ใคร
ไก่
อืม
ใครซื้อใครมา
อ้าว
เสียงอะไรแกเสียงผัวขับรถ
อืม
อืม
เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
นี่ก็ไม่เบาเนี่ยเนาะ
ทุกเวลา เนี่ยตอนกินข้าว
คนสวยเนาะ
ใครอะเสียงใคร
ไปเก็บฟืน
คนสวยเนาะเขาก็ประมาณนั้นแหละ
ใครไปเก็บวะ
ป้าแต๋ว
ใครไปเก็บฟืน